สวัสดีครับ ไลฟ์นี้นะครับรีวิว Honda Accord นะครับปาวาน เครื่อง เค ยี่สิบสี่ นะครับ ใน body นี้นะครับมีเครื่องยนต์ หลายตัวเลยนะครับมีเครื่อง สองพัน นะครับ เค ยี่สิบ เค ยี่สิบสี่ แล้วก็เครื่อง เจ สามสิบ เครื่อง สามพัน วี หก ด้วยนะครับก็ทางช่างก็ได้ทำมาทุกตัวแล้วนะครับโอเคเรามาคุยถึงคันนี้นะครับวันนี้ที่เราจั่วหัวว่ามีอาการ สตาร์ทติดยากลากยาวนะครับเบาดับอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าแก๊สได้บ้างไม่ได้บ้างเราแบ่งเป็นประเด็นประเด็นไปก่อนแล้วกันนะครับไอ้เข้าแก๊สได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยจากช่างที่เช็คแล้วก็คือเกิดจากเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ที่รางมัน ต่อมั่งไม่ต่อมั่งนะครับสัญญาณตัวนี้มันไม่เข้าเลยทำให้ระบบแก๊สมันไม่ activate มันไม่สามารถจะเข้าเป็นระบบแก๊สได้นะครับส่วนไอ้ที่ว่าสตาร์ทลากยาวอะไรเงี้ยน้ำมันเนี่ยลากยาวนะครับลากยาวเนี่ยคันนี้ผลถ้าเกิดสันนิษฐานโดยทั่วๆไปเราเข้าใจว่าน่าจะเป็นระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะปั๊มติ๊กไม่ทำงาน regulator มันถอยมันรั่วอะไรเงี้ยทำให้สตาร์ททำให้สตาร์ทและลากยาวแต่คันนี้นะครับเหตุเกิดจากแก๊สนะครับก็ตอนเราใช้แก๊สใช่ไหมครับเราเราดับเครื่องเสร็จปั๊บเนี่ย หัวฉีดน้ำหัวฉีดแก๊สของตัวนี้นะครับมันรั่วนะครับและประกอบกับ solenoid ที่หม้อต้มค้างก็คือปิดไม่สนิทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่อก๊าซแก๊สที่มันค้างอยู่ในท่อแป๊บทั้งระบบเนี่ยมันก็จะไหลเข้าไปในท่ออ่อนก็คือท่อหัวฉีดที่รางประกอบกับหัวฉีดนะครับเสื่อมรั่วอีกนะครับแก๊สก็เลยไหลเข้าไปในห้องเผาไหม้เข้าไปในท่อไอดีนะครับตอนที่เราดับเครื่องเข้าไปนะครับก็เลยทำให้ตอนสตาร์ทแก๊สเนี่ยสตาร์ทสตาร์ทน้ำมันครั้งต่อไปซึ่งเราสตาร์ทน้ำมันทุกครั้งอยู่แล้วก็เลยทำให้สตาร์ทไม่ติดติดไม่ได้ลากยาวเพราะส่วนผสมเนี่ยตอนเราสตาร์ทน้ำมันนะครับน้ำมันก็ฉีดเชื้อเพลิงเข้าไปถูกไหมครับแต่ในท่อร่วม ไอ ดี นะครับมีก๊าซ LPG ค้างอยู่ในนั้นซึ่งทำให้เกิดอะไรฮะเกิดส่วนผสมเชื้อเพลิงที่มันหนาจนเกินไปนะครับสัดส่วนเชื้อเพลิงมากกว่าอากาศเลยทำให้ไม่สามารถจะสตาร์ทติดติดก็ต้องลากยาวลากยาวเพราะว่าต้องเอาเปิดเอาอากาศใหม่ออกซิเจนเข้าไปแทนที่เพื่อจะได้มากพอหรือไม่ก็เหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่งลงไปเพื่อให้ลิ้นมันเปิดให้อากาศเข้ามาจะได้สตาร์ทติดได้นะครับและปัญหาต่างๆก็ได้ตรวจสอบเช็คเจอหมดแล้วแล้วก็ได้คลี่คลายไปคราวนี้ก็เลยเปลี่ยนหัวฉีดนะครับหัวฉีดน้ำมันไอหัวฉีดแก๊สนะครับซึ่ง มันชำรุดเสียหายไม่สามารถทำงานได้ในในแบบปกติแล้วแล้วก็หม้อต้มนะครับหม้อต้มซึ่งทำงานได้แต่ระยะสุดท้ายแล้วแล้วก็ ตัวตัววาล์ว solenoid นะมันมีการค้างค้างก็คือไม่สามารถปิดไม่สนิททำให้ก๊าซอ่ะมันรั่วรั่วเข้าไปในท่อในระบบของในแรงดันที่เข้าไปที่รางหัวฉีดนะครับก็ได้แก้ไขนะครับสรุปก็ อ่าเซ็นเซอร์รางมีปัญหานะครับหัวฉีดรั่วได้เปลี่ยนหัวฉีดนะครับแล้วก็หม้อต้มนะครับหม้อต้มซึ่งสภาพทางกายภาพก็ค่อนข้างแย่นะครับก็แล้วก็ประกอบกับตัว solenoid มันไม่สามารถจะปิดกั้นก๊าซได้ก็รั่วก็คือสรุปว่าเสียหมดเลยทั้งทุกทั้งระบบนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนครบทั้งสามตัวแล้วก็ได้ set up ปรับจูนใหม่ทั้งระบบเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กลับมาทำงานสตาร์ทชึ่งติดได้เป็นปกติแล้วก็เข้าแก๊สเข้าน้ำมันเรียบเหมือนเดิมนะครับแล้วตอนนี้เราก็จูนละเอียดนะครับเช็คมาหลายๆรอบนะครับแต่เราไม่ได้เราไม่ได้ใช้แม็กแล้วทำนะเราเราพลอตแล้วเราก็จดแล้วเราจดแล้วเราก็พลอตเองนะครับแก้ไขเองแล้วก็ปรับจูนด้วย โอ บี ดี ตลอดทางที่วิ่งนะครับตอนนี้ก็สามารถจะ วิ่งได้เสมอเสมอนะแก๊สและน้ำมันแล้วนะครับตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับโอเคก็จบงาน Accord เครื่อง เค ยี่สิบสี่ คันนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวส่วนเดี๋ยวมีอะไรที่จะต้องทำเนี่ยก็เดี๋ยวจะแนะนำเจ้าของเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนโอเคนะครับเป็นใครอยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือติดขัดหรือลักษณะการใกล้เคียงกันเราไม่แน่ใจนะครับเพราะอาการเนี่ยมันคล้ายๆกันได้แต่มันคนละสาเหตุได้เช่นเดียวกันนะครับมีอะไรปรึกษาโทรติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างหรือตามเพจได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ